บันทึกไพร ประพันธ์โดย ไตรโศก บทที่ 2 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล หลังผ่านเหตุการณ์ระทึกขวัญสั่นสะเทือนความรู้และวิทยาศาสตร์มาหมาดๆตั้งแต่เช้าจนเที่ยงซึ่งเราก็ยังไม่ออกเดินทางพาสดุยบอกว่าต้องพักร่างกายให้ฟื้นเสียก่อนถึงไม่เต็มร้อยก็ขอให้เกือบๆพอเส้นทางหลังจากนี้จะลำบากกว่าที่ผ่านมาจนอาจจะรากเลือด ตัวผมที่เป็นหมออยู่แล้วย่อมเข้าใจในคำพูดนั้นเป็นอย่างดีและไม่คิดจะขัดคำสั่งด้วยเพราะจากการประเมินด้วยตัวเองแล้วหากผมฝืนเดินทางในคืนนี้มีหวังเดินทางได้ไม่ถึงครึ่งกิโลก็มีอันต้องพักมันจะยิ่งทำให้คณะเสียเวลาไปด้วย ผู้กองปราบสั่งลูกน้องให้จัดการหักร้างถางพงบริเวณนั้นให้โล่นเตียนสะอาดตาขึ้นเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายที่อาจซุ่มซ่อนอยู่ในหมู่พงหญ้าและมันอาจจะเป็นอันตรายสู่ปลายทางแห่งความตายให้ทุกคนในคณะ อาหารการกินก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรานสดุยชายชราผู้ชำนาญพื้นที่ และแกก็ไม่ทำให้เราผิดหวังไก่ป่าตัวใหญ่2ตัวถูกถอนขนและหิ้วเข้ามาหลังจากที่แกออกจากแคมป์ไปได้สัก10 นาทีแล้วตามมาด้วยเสียงปืน เที่ยงนั้นแม้อาหารจะเป็นแบบเรียบง่ายไก่ย่าง2ตัวกับข้าวสวยหุงในกระบอกแต่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อยอร่อยอย่างที่ผมไม่เคยได้ลิ้มรสมาก่อน แม้กระนั้นทุกอย่างก็ยังดำเนินไปด้วยความเครียดเขม็งจนผมรู้สึกได้อยู่ดี พาสดุยเติมรสชาติเค็มและเผ็ดด้วยพริกกะเหรี่ยงจีกับเกลือเม็ด น้ำหูน้ำตาของผมไหลออกมาไม่หยุดหย่อนนี่เองกำมังที่เขาเรียกรสชาติแห่งชีวิต เพียงไก่ย่างบ้านๆมันกลับหอมหวนชวนอร่อยกว่าหอยเชลล์อบเนยในภัตตาคารและความสุขจากอาหารตรงหน้ามันคงเอ่อล้นออกมาจนผมเกินกว่าจะปกปิดมันได้กำมังครูวัดจึงได้เอ่ยถามกลั้วหัวเราะว่าผมยิ้มอะไร ก็แค่รู้สึกอิจฉาตัวเองนะครับครูอิจฉาแทนคนอื่นๆที่ไม่ได้สัมผัสอย่างที่ตัวผมได้สัมผัสในตอนนี้ อิจฉาที่มีโอกาสได้สัมผัสความสุขแบบที่หาไม่ได้จากในเมืองใหญ่ ไอ้หมอเบนเพื่อนผมมันคงหัวเราะเสียงงอหายถ้าผมบอกมันว่าไก่ป่าย่างกินแกล้มพริกเกลืออร่อยกว่าอาหารชาววังหรือไก่งวงอบที่มันหลงไหล แต่อย่างว่าแหละครับของอย่างนี้สิบปากว่าไม่เท่าหนึ่งคำเคี้ยวบอกไปมันก็คงไม่เข้าใจ <laughs> เอ้ย หมอนี่เก่งนะครับแค่คำพูดไม่กี่คำทำลายความตึงเครียดที่ลูกน้องผมมีเสียหมด ผมว่าหมอเปลี่ยนอาชีพดีกว่าครับเปลี่ยนจากหมอมาเป็นทหารดีกว่าอาจจะรุ่งก็ได้นาพูดปลุกใจเก่งใจกล้าผมชอบ ไม่ดีกว่าครับ ผมตอบปฏิเสธผู้กองปราบกลั้วหัวเราะ ผมเกิดมามีมือคู่นี้สำหรับช่วยคนเลือดที่เปื้อนมือผมเกิดจากจับมีดเพื่อพยายามช่วยคนจะให้ผมเปลี่ยนมันไปจับปืนฆ่าชีวิตคนอื่นผมคงกลายเป็นคนทรยศตัวเองไปเสียตายไปคงไม่กล้าสู้หน้ายมบาลหรอกครับ นั่นยิ่งเรียกเสียงหัวเราะให้คนอื่นๆได้เข้าไปอีกตอนแรกผมไม่เข้าใจว่าพวกเขาขำอะไรแต่ไปไปมามาผมกลับหัวเราะตามพวกเขาไปซะเฉยๆคิดเอาว่าช่างมันเวลานี้เสียงหัวเราะเป็นยาดีกว่าที่ได้จากโรงพยาบาลเสียอีกจะหัวเราะเพราะเรื่องอะไรก็ช่างมันเถอะนา หลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาไปกับการเหม่อมองทิวไม้และผืนน้ำ เสียงแก่งหินถูกสายน้ำในห้วยไหลกระทบแตกซ่ามันชวนให้เพลิดเพลินได้อย่างดีเยี่ยม ยังแอบนึกเลยว่าถ้าเด็กคนไหนกำลังเคร่งเครียดกับการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบสถานที่แห่งนี้อาจเป็นที่ที่ดีในการทำสมาธิความรู้ที่ถูกกลั่นกรองผ่านสายตาจากตัวอักษรในหนังสือคงไหลเข้าสมองดังสายน้ำที่ไหลอยู่ในคลองในห้วยคงประสบความสำเร็จในชีวิตหลังจากนำเอาความรู้ที่ได้รับไปใช้ไม่ยากนัก หมอเป็นอะไรหรือเปล่ารู้สึกไม่สบายตรงไหนอีกหรือ ครูวัดที่ไม่รู้ว่ามันนั่งอยู่ข้างๆตั้งแต่เมื่อไหร่ได้เอ่ยถามขึ้นเล่นเอาผมสะดุ้งเฮือกเมื่อหันไปมองหน้าเขาก็เห็นเพียงรอยยิ้มของคุณครูใจดีจึงส่ายหน้าเป็นเชิงปฏิเสธไป เปล่าหรอกครับครูแค่กำลังดื่มด่ำกับธรรมชาติรอบตัวเท่านั้นเอง ครูวัดมองหน้าผมด้วยอาการหลากใจ ก่อนจะล้วงเอาบุหรี่ออกมาจุดสูบผมเห็นดังนั้นก็เลิกคิ้วด้วยความแปลกใจ เพราะไม่คิดว่าครูหนุ่มผู้นี้จะเสพติดนิโคตินกับเขาด้วย อาการสนใจใคร่รู้ของผมคงสื่อถึงเขาได้ชัดเจนเกินไปกำมังเจ้าตัวจึงหันมาตอบหลังจากอัดควันเข้าปอดแล้วพ่นออกมา 2-3 รอบ ขอผู้กองมานะครับเคยติดตอนเป็นนักศึกษาแต่ก็เลิกมาได้หลายปีแล้วแต่พอเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับหมอเมื่อคืนมันไม่มีทางเลือกอื่นต้องหันกลับไปพึ่งมันอีกครั้ง อ๋อไอ้ที่เห็นผมนอนแก้ผ้าอาบแสงจันทร์บนตอตะเคียนนั่นหรือครับ ผมคลาง มันก็สมควรอยู่หรอกครับชายแท้เห็นชายทั้งแท่งแก้ผ้าแค่คิดผมก็สยิวพิลึก ไม่ใช่ครับหมอผมเห็นอะไรมากกว่านั้น ผมหันควับไปมองเขาทันที เห็นมากกว่าอย่างนั้นหรือหมายความว่ายังไง ครูวัดเร่งอัดบุหรี่จนควันขโมงดีดมันลงกับพื้นก่อนจะเริ่มเล่าด้วยเสียงเครียดเขม็ง แล้วเขาก็เล่าว่าเมื่อคืนหลังจากที่พานสะดุยยิงงูปริศนาและมันก็หายไปต่อหน้าต่อตาแล้วท่ามกลางเสียงหวีดร้องโหยหวนที่ทางผู้กองปราบและพานสะดุยเพียงแต่สดับแต่ตัวครูวัดกลับมองเห็นร่างเจ้าของเสียงนั้นอย่างชัดเจน มันเป็นหญิงสาวนางหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างร่างเปลือยเปล่าอันอิดโรยของผมหล่อนจ้องเขม็งเพ่งมองมายังพวกเขาด้วยสายตาอาฆาตดั่งจงอางที่กำลังจะถูกพรากไข่ไปจากอกแต่ไม่มีปัญญาป้องกันทำได้เพียงส่งสายตาอาฆาตบอกเป็นในๆว่ามึงลักเอาของสำคัญจากกูไป พวกมึงเตรียมตัวตายได้เลย ไม่เพียงเท่านั้นตลอดเวลาที่ทั้งลากทั้งอุ้มผมกลับที่แคมป์สาวนางนั้นยังย่างเท้าเดินตามแทบจะสิงสู่แต่ไม่มีใครรู้สึกตัวเลย มีจังหวะหนึ่งเหมือนกันที่หล่อนหันควับมามองครูวัดตาเขียวปัดก่อนจะส่งยิ้มหวานเสียแย่เขี้ยวหน้าหวาดเสียวหัวใจจนครูวัดต้องเบือนหน้าหลบ พอเข้ามาในแคมป์หล่อนก็ทิ้งคำพูดชวนหวาดเอาไว้อีกด้วย กูจะเอาของของกูคืน แล้วนางก็หันหลังกลับเดินหายไปกับความมืดของม่านราตรีและผืนป่า คุณเชื่อไหมหมอทั้งน้ำเสียงทั้งรูปประโยคยังกองติดอยู่ในหัวผมอยู่เนี่ยมันทำให้คิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยผู้หญิงคนนั้นเธอต้องการตัวหมอและเธอจะเอาหมอไปอยู่ด้วยให้จงได้ ผมกลืนน้ำลายลงคอเมื่อได้ยินแบบนั้นจากเมื่อครู่ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและความสงบที่มันประโลมให้กลับกลายเป็นว่าเวลานี้มันหนาวเยือกหายใจไม่ทั่วท้อง นี่หรือว่าการที่เราต้องยั้งขบวนนอนอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคืนเป็นแผนการของนางอย่างนั้นหรือ เป็นไปไม่ได้หรอกกระมังก็เหตุผลมันเด่นร้ายอยู่แล้วคือตัวผมยังไม่แข็งแรงพอสำหรับการเดินทาง พันนั้นเสียงกิ่งไม้ลั่นมาจากด้านบนผมและครูวัดแงนมองโดยอัตโนมัติซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับหมีควายตัวใหญ่ซึ่งกอดกายกิ่งไม้นั้นขยับกาย หมอระวัง ครูวัดร้องลั่นยกเท้าถีบผมก็เต็มไหล่จนผมกระเด็นกลิ้งไปอีกทางผมไม่รู้สึกโกรธเคืองเขาแต่อย่างใดเพราะหากเขาไม่ทำเช่นนั้นกิ่งไม้ขนาดใหญ่ไม่น้อยไปกว่าต้นขาคงร่วงทับคอผมจนคอหักตายอยู่ตรงนั้น ไอหมีเจ้ากรรมดันร่วงลงมาพร้อมกิ่งไม้ด้วยเมื่อคู่มันยังคงมึนๆจุกๆกำมังแต่เมื่อตั้งตัวได้ก็อ้าแขนกางกรงเล็บแยกเขี้ยวพุ่งใส่ผม เสียงปืนแผดลั่นขึ้นจากด้านหลังพร้อมกับลมร้อนเมื่อลูกกระสุนพุ่งแหวกอากาศผ่านเหนือหัว ร่างของหมีควายสถานวาบหยุดไปในเสี้ยววินาทีแต่มันยังไม่ตาย เสียงปืนแผดตามมาอีก3นัดซ้อนส่งวิญญาณหมีควายออกจากร่างไปกลางอยู่ในเมืองผีนอนหมอบทิ้งร่างจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นอุ้งตีนที่กลางกรงเล็บของมันอยู่ห่างปลายเท้าผมไม่ถึงคืบ หมอเป็นไรไหมครูวัดวิ่งอ้อมกิ่งไม้และซากหมีเข้ามาดูอาการผมเมื่อเห็นว่าไม่มีบาดแผลก็พยุงให้ลุกขึ้นแต่เวลานี้ท่อนล่างของผมหายไปเสียแล้วแข้งขามันอ่อนยวบวงเหวงผมยืนไม่ไหว และในเสี้ยววินาทีต่อมา ผมสำรอกเอาข้าวปลาอาหารที่เพิ่งกินเข้าไปออกมาจนหมดความตื่นเต้นอะดรีนาลีนสูบฉีดพาดไปตามเส้นเลือดเมื่อรับรู้ว่าตนเองเพิ่งชักเท้าพ้นจากประตูนรกมาได้หมาดๆมันบีดมวนท้องไส้จนผมต้องอาเจียนออกมายากจะหักห้าม ผู้พิชิตหมีควายคือผู้กองปราบเขาสามารถล้มมันได้ด้วยกระสุนปืนจาก9 มม.ในมือซึ่งหากไม่ยิงให้เข้าจุดตายไม่มีทางที่จะหยุดมันได้นี่เองผมจึงได้เห็นความสามารถอันเก่งกาจชื่อปราบของเขามันไม่ใช่เพียงคำบ่งบอกตัวตนว่าเขาเป็นใครแต่มันเป็นคำที่สื่อให้เห็นว่าผู้กองทหารหนุ่มผู้นี้เก่งกาจปราบไพรีจนพินาศได้ในทุกสถานการณ์ เขาเดินเข้ามาเอาเท้าเขี่ยศีรษะของมันพลางถอนหายใจยาว มันมาได้ไงวะเนี่ย ก่อนหันไปสั่งลูกน้องให้จัดการกับซากมันเสีย อวัยวะส่วนใดที่สามารถเก็บเอาไว้ได้ก็ให้รีบทำพาสะดุยซึ่งซุ่มทำอะไรสักอย่างอยู่อีกฟากของแคมป์วิ่งตาเหลือกเข้ามาเพราะได้ยินเสียงปืนพอเห็นซากหมีควายก็เหลือบมองหน้าคนนั้นทีคนนี้ที มันจะเล่นงานใคร หมอนพานครูวัดตอบ อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้นะพอไอ้กิ่งไม้ที่มันเกาะหักลงมามันเลยตกใจพุ่งเข้าเล่นงานหมอก่อนเพราะใกล้สุดถ้าไม่ได้ผู้กองเขายิงสกัดไว้เราคงเสียหมอไปแล้วล่ะ พาสดุยทรุดลงนั่งตรวจสอบซากหมีก่อนหันไปตรวจดูต้นไม้ใหญ่ที่มันใช้เป็นที่พักผ่อนก่อนเกิดเรื่องเดินดูรอบๆอย่างพินิจพิเคราะห์ด้วยใบหน้าเครียดเขม็งก่อนจะพยักหน้าเรียกพวกเราเข้าไปหา พวกคุณดูต้นไม้นี้นะดูดีๆเห็นอะไรไหม เราทำตามที่พาสดุยบอกแต่ก็ไม่เห็นอะไรนอกจากเปลือกไม้ที่สุดจึงใส่หน้าดิกกันทุกคนพาสดุยพยักหน้าเนิบ ก็นั่นแหละที่ไม่เห็นเพราะมันไม่มีปกติแล้วหมีควายมันจะอยู่เป็นที่เป็นทางตรงไหนที่เป็นอาณาเขตของมันมันจะทำสัญลักษณ์เอาไว้ไม่รอยเล็บก็รอยเขี้ยวแต่นี่มันไม่มีอะไรเลยทั้งๆที่ต้นไม้นี้มันใช้นอนใช้อยู่ไม่มีหมีตัวไหนมันทำแบบนี้หรอก เมื่อเห็นสีหน้าของพวกเราที่พยายามยังไงก็ไม่เข้าใจคำพูดของแกพาสดุยจึงอธิบายต่อ เอาง่ายๆนะหมีควายหรือสัตว์ป่าส่วนใหญ่มันจะหากินเฉพาะในเขตของมันและไอ้เขตของมันที่ว่ามันจะทิ้งสัญลักษณ์เอาไว้เพื่อป้องกันศัตรูตามธรรมชาติรุกรานก็เหมือนกับหมาเวลามันเยี่ยวรดตามเสานั่นแหละแต่หมีควายตัวนี้มันไม่ทำหนำซ้ำพานสดุยออกแรงพลิกซากหมีควายให้หงายท้องขึ้น นี่มันหมีแม่ไม่มีทางออกมาอยู่โท่งๆตามที่โล่งแบบนี้โดยทิ้งลูกไว้ที่อื่นปกติกลางวันมันจะนอนกกลูกอยู่ในโพรงไม้น้ำนมมันยังไม่หมดเลยแล้วลูกมันหายไปไหน ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีพรานหมายความว่ายังไง ผู้กองปราบแย้ง ก็มันผิดปกติผู้กองผิดปกติหมดทุกอย่างทั้งสัญลักษณ์ที่อยู่ทั้งลักษณะนิสัยที่ผมจะบอกก็คือมันต้องมีอะไรก็ตามที่บังคับให้แม่หมีตัวนี้โจมตีพวกคุณต้องมีอำนาจลึกลับอะไรสักอย่างแน่ที่บังคับอีแม่หมีนี่ให้จ้องเอาชีวิตคุณคุณหมอ แล้วทันใดนั้นป่าทึบฟากตรงข้ามลำห้วยก็มีเสียงเหยียบกิ่งไม้ลั่นผงผางพร้อมกับเสียงพ่นลมหายใจของสัตว์อะไรสักอย่างเงาดำไหวๆที่พาดแล่นไปด้วยอาการเชื่องช้ามันมีขนาดใหญ่พอๆกับมอลูกย่อมๆหาเอ้ยมันอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย พาสดุยคำรามออกมาพร้อมตวัดปืนขึ้นเล็งแต่ช้าไปเพราะเงาดำใหญ่หลังม่านพงหญ้านั้นหายไปจากสายตาเสร็จแล้ว อะไรกันพานนั่นจะยิงอะไรน่ะ กระทิงผู้กองนั่นมันกระทิง ว่าแล้วพาสดุยก็ลุยน้ำข้ามห้วยตรงไปยังป่าฟากนั้นด้วยอาการระมัดระวัง ผู้กองปราบร้องขอปืน M16 กับลูกน้องก่อนที่พวกเราจะลุยตามพลานไปติดๆเบื้องหลังพงเสือหมอบและพุ่มหวายป่าผืนหญ้าสูงเทียมเข่าราบเรียบเป็นหย่อมๆบางจุดดินถูกงัดคุยขึ้นมายังไม่ทันแห้งกองขี้และเยี่ยวที่กระทิงตัวนั้นทิ้งไว้ยังเป็นฟองฟอดให้เห็นพาสดุยสำรวจพื้นที่ไปพลางจี้ปากด้วยความหัวเสียไปพลางปากก็บ่นพึมพำจับใจความไม่ได้ หมอฟังผมให้ดีนะตั้งแต่วินาทีนี้หมอจะทำอะไรจะไปไหนขี้เยี่ยวยังไงก็ตามแต่อย่าไปลำพังให้ลูกน้องของผู้กองสักคนตามไปด้วยมันอันตรายมันเอาแน่ อะไรกันพานใครเอาแน่แล้วจะเอาอะไรจากผม ก็เจ้าแม่ตะเคียนน่ะสิหมอดูท่าคงไม่ปล่อยหมอเอาไว้แน่คงพยายามเอาหมอไปอยู่ด้วยให้ได้ อดทนเอาหน่อยนาพรุ่งนี้เช้าถ้าเรารอดไปได้ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องออกเดินทางกันแล้ว พานสดุยบอกแค่นั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาติดรอยกระทิงทันทีก่อนไปยังหันมากำชับว่าให้พวกเราอยู่แต่ในแคมป์พักอย่าออกไปไหนเป็นอันขาด และที่สำคัญตะวันลับเหลี่ยมเขาเมื่อไหร่ไม่ว่าจะเห็นใครก็ตามให้สำเนียกเอาไว้ก่อนเลยว่านั่นไม่ใช่คนมันไม่ได้มาดีอย่าให้มันเข้าใกล้แคมป์และอย่าออกไปหามันเด็ดขาด แล้วถ้าคนที่มาหาเราเป็นพรานเล่าจะเอายังไง ไม่หรอกผู้กองถ้าผมเห็นว่าผมกลับแคมป์พักไม่ทันก่อนค่ำผมจะหาที่นอนที่อื่นเช้าเมื่อไหร่ผมจะกลับมาเองจำเอาไว้นะใครก็ตามที่เดินบุกลุยป่ามาหาเราในยามกลางคืนสันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าไม่ใช่คนพรานป่าเขารู้กันถึงจะโง่ยังไงก็ไม่มีใครเดินท่อมๆกลางป่ายามดึกหรอก เสร็จแล้วแกก็บ่ายหน้าตามรอยหญ้าที่แหวกลู่เป็นทางและหายลับไป เราสามคนมองหน้ากันด้วยอาการหลากใจ สารพัดคำถามที่อัดแน่นอยู่ในหัวผมยามนี้ยากนักจะสื่อจะถามออกไปเพื่อหาคำตอบ เราต่างคนต่างเดินลุยน้ำกลับไปยังแคมป์พักบอกข้อความของพานสดุยแก่ทหารลูกน้องของผู้กองปราบให้เข้าใจและปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัด เวลาผ่านไปจนเย็นย่ำพวกเราทุกคนไม่ทวินหาข้าวปลาอาหารทำเพียงต้มน้ำจิบกาแฟ รอว่าเมื่อไหร่พาสดุยจะกลับเข้ามา ดวงตะวันสาดแสงแดงเรื่อเพียงครึ่งดวงยิ่งทำให้ผมร้อนใจหนัก หากพรานสดุยไม่อยู่ใครเล่าจะช่วยแก้ไขสถานการณ์หากมีอะไรเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าผมไม่ไว้ใจคณะของผู้กองปราบ แต่ในป่าในดงแห่งนี้ทหารก็คงกลายเป็นเด็กอมมือเหมือนกันกับผมและครูวัด เสือสางบุกเข้ามาเห็นท่าจะทำได้เพียงวิ่งหนีอย่างเดียวกำมัง ที่สุดแสงสุดท้ายตามธรรมชาติก็ลับหายไป ไฟในกองถูกสุมให้แรงเข้าด้วยไม้แห้งน้อยใหญ่ และพานสดุยที่พวกเราไว้ใจก็ยังไม่กลับมาจริงๆดูท่าคืนนี้เราต้องนอนโดยไม่มีพานสดุยแล้วล่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะหมอผมกับลูกน้องก็มีฝีมืออยู่เหมือนกัน ผู้กองปราบบอกพลางยื่นแก้วกาแฟให้ผม ความกังวลที่แผ่ซ่านผ่านสีหน้าของผมทำให้เขาจับได้กำมัง พลันความมืดตรงหน้าที่สายตาผมจับจ้องก็มีบางอย่างวูบไหวให้เห็น แรกทีเดียวผมคิดว่าตัวเองคงตาฝาดพอจ้องเขม็งมองฝ่าความมืดอยู่นานแต่แล้วก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่ที่เห็นอยู่นั่นคือคน เงาคนแน่ๆและกำลังมุ่งหน้าเข้ามาหาพวกเราเสียด้วย ครู่เดียวเท่านั้นเจ้าของเงาก็ปรากฏร่างเข้ามาในรัศมีของแสงสว่างแต่หยุดฝีเท้ายังจุดที่มันสลัวรางมองอะไรได้ไม่ชัดเจนเท่านั้น หมอผู้กองช่วยผมด้วย เสียงร้องเรียกขอความช่วยเหลือที่เจือปนไปด้วยอาการเหนื่อยหอบอิดล้าเป็นของพานสดุยแน่ๆผมมั่นใจ และที่ยิ่งทำให้มั่นใจไปมากกว่านั้นคือร่างโชกเลือดที่ยืนงนเงนเตรียมเอนล้มลงเต็มที่ พานพร้อมกันนั้นผมก็พุ่งตัวออกไปทันทีแต่ก็ทำได้เพียงก้าวเดียวครูวัดดันคว้าขาเอาไว้เล่นเอาผมล้มหน้าคว่ำทำอะไรนะครูพานเขาบาดเจ็บนะ เดี๋ยวก่อนสิหมออย่ารีบร้อน ครูวัดแย้งและพยายามลากผมกลับเข้าไปรวมกับคนอื่นๆอย่ารีบร้อนนี่ครูพูดอะไรของครูพาเขาบาดเจ็บอยู่ไม่เห็นหรือไง ฟังครูเขาหน่อยเถอะหมอนึกถึงคำพูดของพาสดุยให้ดีๆสิ ผู้กองปราบกล่าวสำทับคำพูดของครูวัดก่อนจะหันไปร้องถามพรานสดุยที่บัดนี้ทิ้งตัวลงนั่งกับพื้นอย่างสิ้นเรี่ยวแรง เป็นอะไรพานทำไมบาดเจ็บแบบนั้นเกิดอะไรขึ้น เขาร้องถามพลางส่งสัญญาณอะไรสักอย่างให้ลูกน้องทั้งสามซึ่งตอนแรกเองผมก็ไม่เข้าใจแต่เมื่อเห็นแต่ละคนกระชับปืนในมือและปลดเซฟเตรียมพร้อมก็ถึงกับตาเหลือก นี่พวกคุณทำอะไรกันไม่คิดจะช่วยเขาและยังจะคิดยิงเขาอีกเหรอ หุบปากเถอะหมอหุบปากแล้วดูดูแล้วก็คิดให้ดี ผู้กองปราบว่า ยังไงล่ะพานมันเกิดอะไรขึ้น กระทิงนะหมอพานสะดุยตอบผมหันควับไปมองทันที กระทิงบ้ากระทิงหานั่นมันหลอกผมลอยผมติดรอยเข้าไปในป่าแล้วมันก็ตลบหลังผมพุ่งออกมาจากป่าเสียบเขาเข้าใส่ผมเต็มแรงดีว่ายังไม่ตายผมก็เลยยิงมันนอนจมกองเลือดอยู่ตรงป่าผากฟากโน้น โอ้ยหมอช่วยผมก่อน พาสดุยอธิบายเสียยืดยาวเขายกมือขึ้นเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือโดยเรียกร้องผมเพียงแต่ทิศทางที่แกกระทำนั้นมันเป็นจุดที่ผู้กองปราบยืนอยู่ซึ่งห่างจากผมพอสมควรเท่านั้นเองผู้กองปราบไม่รอเวลายกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งจากนั้นก็เหนี่ยวไก เสียงปืนแผดลั่นพร้อมๆกับที่ร่างของพาสดุยสถานวาบหงายหลังตึงผมใจหายวาบอ้าปากค้างนี่ผู้กองปราบเขาทำอะไรลงไปยิงคนตายต่อหน้าต่อตาผมเลยหรือ ยังไม่ทันที่ผมจะได้เอ่ยถามพาสดุยที่ผมเห็นกับตาว่ากระสุนเจาะเข้ากลางหน้าผากหงายหลังแน่นิ่งไปแล้วกลับดีดตัวลุกขึ้นยืนโงนเงนได้อย่างน่าอัศจรรย์ ศีรษะของเขาซึ่งพับห้อยอยู่ด้านหลังเพราะแรงปะทะของกระสุนคงทำให้คอหักไปค่อยๆพับกลับมาตั้งตรง พร้อมๆกับเสียงกระดูกลั่นกรอบแกรบน่าสยดสยองและเมื่อหัวตั้งบนบ่าได้แบบปกติทั่วไป ภาพที่เห็นก็ยิ่งทำให้ผมแทบสติแตกหน้าผากซีขวาตลอดจนศีรษะข้างเดียวกันแหว่งวิ่นหายไป แต่พาสดุยกลับยังไม่ตายยืนยิ้มเสียเย่เขี้ยวหัวเราะแห้งด้วยความสะใจ สู่รู้จริงนะพวกมึง ทันใดนั้นเองพรานสะดุยก็พุ่งเข้ามาหาพวกเรา เสียงปืนแผดลั่นขึ้นพร้อมๆกับประกายไฟสว่างวาบขึ้นเว็บหนึ่งบริเวณต้นห้วยไม่ไกลจากจุดที่เราอยู่นักร่างของพรานสะดุยกระเด็นหวือตามแรงปะทะและพลิกกลับหันหน้าไปยังจุดนั้น เสียงปืนแผดลั่นขึ้นอีกคราวนี้กลุ่มกระสุนเจาะเข้ากลางอกจนกระเด็นล้มหงายพอเรามองเห็นคนยิงก็งงเข้าไปใหญ่นั่นไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นคือพรานสะดุย อะไรกันวะพรานสะดุยยิงพรานสะดุย ครูวัดอุทานปากคอสั่นซึ่งนั่นก็เป็นประโยคคำถามที่น่าขบขันแต่มันกลับเป็นสิ่งเดียวกันกับที่ผมจะเอ่ยออกไป ตามมาติดๆพรานสะดุยหักลำกล้องปืนแล้วลูกซองเดี่ยวของแกยัดกระสุนจากนั้นก็ยิงด้วยความชำนาญดุจเครื่องจักรที่สุดร่างที่เห็นว่าเป็นตัวแกก็แน่นิ่งแล้วค่อยๆกลับกลายเป็นอย่างอื่นมันคือค่างงอกที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าค่างงอกทั่วไป หากจะวัดจากตีนถึงหัวมันสูงพอๆกับคนคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ พรานสะดุยเดินกลับเข้ามารวมกลุ่มกับพวกเราหน้าเครียดลูกน้องของผู้กองปราบเผยยกปืนขึ้นเล็งไปที่แกพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายแต่ผู้กองปราบยกมือปามเอาไว้ ผมกลับมาถึงต้นห้วยตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดินแล้วละผู้กองตอนนั้นเห็นไอ้ห่านั่นมันนั่งเกาะคอนเป็นไก่มองมายังที่แคมป์จึงคิดว่าน่าจะมีอะไรแปลกๆก็เลยซุ่มดูอยู่ตรงนั้นและก็เป็นจริงดังว่าพอตะวันลับฟ้าพวกเปลี่ยนเป็นผมเฉยเลย ฉับพลันนั่นเองเสียงลมพัดใบไม้อื้ออึงสนั่นตามมาด้วยเสียงร้องโอ๊กโอ๊กครอกครอกของลิงเล็กข้างดังระงมลั่นไปหมด ต้นไม้น้อยใหญ่นอกเขตความสว่างของแสงไฟ ได้โยกไหวเหมือนมีลิงสักร้อยๆตัวเกาะและเขย่า พาสะดุยล้วงเอากระสุนปืนหนึ่งนัดออกมาจากกระเป๋าเสื้อพร้อมกับบทอะไรสักอย่างเขาบรรจงยัดกระสุนนัดนั้นใส่ลงไป ยกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งไปยังป่าทึบทางด้านทิศตะวันตก จากนั้น แม้ไม่ต้องเป็นคนที่เล่นปืนจนชำนาญก็สามารถดูออกว่าลูกปืนที่แกยิงออกไปนั้นเป็นกระสุนเปล่าไม่มีลูกตะกั่วแต่อานุภาพของมันก็สามารถขับไล่ทั้งลมพายุและเสียงเจี๊ยกครอกเหล่านั้นให้หายไปได้ในบัดดล เอาล่ะคืนนี้คงไม่มีอะไรแล้วละมังคิดว่านะ พาสะดุยว่าก่อนตรงไปยังกาน้ำที่ห้อยต่องแต่งรินกาแฟใส่แก้วและซดด้วยความรวดเร็วไม่กลัวร้อนแม้แกจะบอกว่าไม่มีอะไรน่าห่วงแต่ผมสังเกตเห็นว่ามือเหี่ยวๆที่จับแก้วนั้นสั่นระริกไม่น้อยเลยทีเดียว